สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการโลกสดใสพลังงานสดใสนะคะ วันนี้กลับมาพบกับนิวอีกเช่นเคย ท่านผู้ชมคะปัจจุบันนี้เนี่ยก๊าซมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่เมื่อเราใช้มันเนี่ยมันก็ต้องหมดไป แต่วันนี้มีทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งค่ะ นั่นก็คือการนำมูลของสุกรมาทำเป็นก๊าซชีวภาพ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ส่วนวิธีทำนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องไปติดตามชมกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วโครงการนี้นะครับเป็นผลจากการที่เราไปดูนะครับในเรื่องของการใช้แก๊สชีวภาพนะครับของ ชุมชนนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แก๊สชีวภาพที่เราได้มาเนี่ยนะครับที่เกษตรกรได้มาก็คือจะเป็นลักษณะของบ่อหมักนะครับที่ได้จากมูลสุกรนะครับเป็นหลัก เนื่องจากว่าเกษตรกรจะใช้แก๊สชีวภาพอยู่ใน2อย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือเขาจะใช้ในแง่ของการนำไปใช้ในการหุงต้มอย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองเนี่ยนะครับก็เอาไปใช้ในเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับพวกเครื่องยนต์ต่างๆนะครับในสองทาง หลักๆในกระบวนการของเรานะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ขั้นตอนก็คือ 1. การกำจัดไฮโดรเจนซัลไฟด์ถังที่ 2 เราก็จะมีลักษณะของการปรับค่า pH นะครับของตัวไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับขั้นตอนที่ 3 ในถังที่3เนี่ยนะครับเราก็จะเป็นส่วนของการใช้วัสดุที่เป็นวัสดุ absorption เป็นพวกดูดกลืน เรามุ่งหวังที่จะนำอุปกรณ์ตัวนี้นะครับไปให้กับเกษตรกรนะครับได้ใช้ในแง่ของทางการศึกษาเนี่ยเราหวังผลงานวิจัยด้วยก็คือเราจะดูในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ในเรื่อง การดักจับก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์อันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับที่เราสนใจแล้วก็การปรับปรุงคุณภาพของก๊าซชีวภาพเราจะทำได้อย่างไรครับก็คือนี่คือผลของการวิจัยนะครับก็ได้ผลออกมาที่เราคาดหวังไว้นะครับดังที่ตั้งใจเหมือนกันนะครับ
น่าสนใจมาก ๆ จริงเลยนะคะ กับพลังงานทางเลือก ที่นำสิ่งที่หลาย ๆ คนเนี่ยมองข้ามไปมาเปลี่ยนเป็นพลังงานที่มีประสิทธิภาพนะคะ ส่วนคนไทยเนี่ยเก่งมาก ๆ จริง ๆ ที่สามารถนำโครงการจากมูลสุกรเนี่ยนะคะมาผลิตเป็นก๊าซชีวภาพได้สำหรับวันนี้เนี่ยเวลาก็หมดลงไปอีกแล้ว ไว้กลับมาพบกับรายการโลกสดใสพลังงานสดใสได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ